โปวดโผ ห้าบาทสิบบาทแล้วก็ขาย
บาทหนึ่งก็ขายซื้อไปให้ร้านเหรียญ
บาท <laughs> บาทหนึ่งก็ขายซื้อไปให้ล้านเหรียญแล้ววะ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ อีสานบ้านเฮา ตักบาตรใส่บาตร แหล้วพอได้ เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลอยู่ครับผู้เฒ่าผู้โออยู่บ้านก็ได้เลี้ยงหลานเลี้ยงลูกนะ ก็จะเป็นวิถีชีวิตยามมื้อเช้าครับ คันมาแต่เช้าๆจะเห็นแบบแนวจั่งซี้นะเห็นแล้วก็โอ้อุ่นใจเลยครับ มีแรงใจนะ มันก็ท่าใส่บาตรโอ้ย ผู้เฒ่านั่ง ท่าใส่บาตรท่าพระ กำลังมาครับ ครูบาอาจารย์ย่างบิณฑบาตยามเช้า บ้านคำหาดพี่น้องเห็นชื่อป้ายเห็นชื่อบ้านว่าเป็นบ้านคำหาด บ้านคำหาด ตำบลอำเภอหยังน้อบัดนี้เดี๋ยวเด้อ ครับโอ้ยผมมักหลาย สาธุนำเพิ่นครับผู้เพิ่นได้เฮ็ดบุญเฮ็ด ทานก็ได้ บรรยากาศยามมื้อเช้าตลาดเช้าวันพุธบ้านหนองผือครับ อำเภอเขมราฐอุบลราชธานี อาหารตามฤดูกาลช่วงนี้ก็สิมีเขียดมีไข่มดแดงมีหน่อไม้ มีผักกะแยงมีบักหอยมีปลาบู มีกระปู มีผักอีตู่ไข่มดแดงกองเท่าใดอีแม่ ห้าสิบบาทโอ้ได้หลายเด้อครับ
อันนี้ห้าร้อยอันนี้ห้าสิบ
เนี่ยห้าสิบคือหลายกว่าร้อย
ไม่ไม่ใช่นี่ห้าสิบนี่ร้อยร้อยร้อย
โอ้ <laughs> ของหน่อยของใหญ่โอ้ยพุ่นนะ คนกำลังหลาย ทางนี้เพิ่นคือได้ปลาบูหลายแท้เป็นเขื่อนเป็นเซบ่ เขื่อนอิหยังอีแม่ โอ้หินกอง เขื่อนหินกองแล้ววะปลาบูหลายครับผมไกลเข้ามานี่เห็นแต่ปลาบูนะเขาเจ้าได้ปลาบูหลายหลายแต่ว่าหันมีแต่ตัวน้อย คือตัวใหญ่เพิ่นซื้อไปเบิดแล้วบ่
อย่างค่ะ
บรรยากาศบ้านๆผักน้ำกำลังออกผักน้ำผักกูด ทั้งเฮาก็สิมีผักน้ำหลายๆ ผักน้ำบักหอย ผักกะแยง อิหยังก็หั่นซอยๆซอยๆหั่น
อันเฮ็ดกระด้าง
โอเห็ดกระด้าง เห็ดกระด้างครับ สดๆเลยตัวนี้ปลาบูนี่แหม่ ปลาบูเขื่อนหินกองคือกันบ่ โอ้ โอ้ย มาเอามาขายให้เสือนให้สื่อมามาซื้อ ฝาติโท เราแบกไปเป็นถุงพุ่นนะ บ้านเฮามันคือบ่ทันห้อง
มันเท่าไดปลาหน่อย
มันคือห้องแต่อยู่ทางอื่น ห้องแต่อยู่ในตลาดครับฝนบ่ทันตกกันนะ เออ ทางนี้ก็บ่ทันมีหย่อยจักหน่อยบ่ฝนก็ได้ สองเมตร <laughs> ก็เป็นตะคักขนาดครับ
เจ้าขายอยู่
อู้ปลาคอใหญ่อยู่นี่
เอาไปเลย
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ โอ้คือหลายเท่ามื้อนี้ปลาคอปลาดุก ปลาอีหยังเนาะนี่ ปลาตะเพียนบ่ ปลาตะเพียน ปื๊ดที่โถ เดี๋ยวสิไปเบิ่งปลาน้ำโขงจักหน่อยครับทางนี้มีบ่เนาะมื้อนี้ บ่ทันเห็นอันมากันนี่เบิดยามแล้วบ่เนาะมักหวายนะพี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ย่างหาเลาะเบิ่งกับเขาแนวกินของขาย บ้านๆ เบิดล่ะปลาน้ำโขงเท่านี้ขายดีขนาดเลย
ยำน้ำเนยเท่าบาท
ขัวกุ้งเศร้าบาทละว่าทุ่งบักใหญ่
เออ เด็กก็พอได้ห้องเนาะ
ปลาน้อยปลาใหญ่ ผักกันนี่ลวกกินกับตำจักจั่นแซ่บแซ่บเด้นี่ ผักกูดแม่นบ่เขาจะเอิ้นเฮ้ยบ่แม่นผักหนามเออ ผัก ผักกูดที่เห็นอยู่ทางนครพนมครับแต่ว่ามาทางบ้านเฮาบ่ค่อยเห็นปานใด ปลาคอใหญ่โลเท่าใดอีแม่
ร้อยสี่สิบค่ะ
ร้อยสี่ ซื้อไปปล่อยไว้ให้ลูกหลานตึกกินยามสงกรานต์ มันสิยังบ่ล่ะติ บรรยากาศเช้านี้ครับเช้าวันพุธครับตลาดบ้านหนองผือ เขมราฐอุบลบ้านเฮาครับ ฝนบ่ตก มาหาเลาะเบิ่งอาหารฤดูแล้ง
แล้วนั่นนี่ เรียกเอาติล่า
เอาน่ะล่ะมันก็ยังอยู่ดอกบบอล
ผู้สาวทางนี้ขายเห็ด โลเท่าใดอีแม่
อ่ะ
โลเท่าใด
ห้าร้อยบาท
โลละร้อย
จ้า
ห้าสิบขายอยู่บ่
เอาอีก ขาย
เสียวห้าสิบมันแล้วจังว่าถามแนวนั้นร้อยหนึ่งกินบ่เบิด
ขายมีจักหน่อย
เอาให้แน่ปาดให้แน่
เขาเบาหลายคนอยู่ได้ อยู่บ้านมาเห็นอยู่นี่เนาะต้นกล้าเออ
เอาอีแม่ ปาดไว้เด้อจังสิมาเอาจ่ายเงินไว้ก่อน อันนี้
จ่ายเงินไปก่อนบ่เย็น
เอาห้าสิบก็พอ
เอาไปพอ
โอ้ยมันกินแนวอื่นน้ำตี้มันสิกินบ่เบิด มันมัน
เรียกเอาเรียกเอามักแนวใดเอา
เอาให้โลดเอาให้ลูกโลดเอาไว้นี่ละ ยุบใส่ถุงแล้วก็ว่างไว้นี่เด้อ
จ้าจ้า
รถมาจังสิมาเอา
เออ
ครับ
ซื้อดอกเงินบัดนั้นจังมาเอา
จ่ายเงินไว้ก่อน โอ้แล้วปลูกงามเลย
ว่ามันนึงมันออกตัวใด
สีสันยังเหมือนเสาครับส่วนทางนี้คนปลูกผักหลายหลายเลยเนี่ยเดี๋ยวจะพามาเบิ่งจังหน่อย แม่ค้าทั้งบ้านบุ้งเขียว ผักอีโป้ผักอีโป้ หอยอีหยังก็บ่ละลืมซื้อไหม หอยอีหยังก็อีแม่ เออหอยสบนกบ่แม่นหอยกับกี้เด้หอยอันนี้มันสิเหนียวหน่อยกว่าหอยกับกี้บ่
มาล่าเดี๋ยวเขา
มันบ่เหนียว
เตะ
หอยกับกี้นี่มันสิเหนียวเหนียวจักหน่อย คันแก่หลายมันก็สิออกไปทางหยาบจักหน่อยพุ่นใดคันหอยกับกี้นะ มาแล้วบ่อีแม่
มาแล้วค่ะวันละสิบบาท
บักทั่วอั่น
ทั่วบ้านเฮา
บักมันบักทั่วปีบ่
ทั่วปีเลย
เอาใส่ถุงให้ลูกนะ
ปลูกเอาเอง ขาบ้านยังสามถุงเด้อ ให้เรียบร้อย
อิหยังเกาะ
ขาบ้านยังสามถุงหนึ่งให้เรียบร้อยถุงละห้าสิบบาทเท่านั้นเด้
นี่ว่าบักขามหวาน
เออมะขามหวานนี่นะลูก คนหนึ่งให้เรียบร้อย มันเป็นเสือล่าคนก็เลยแกะเอา
โอ้
ยันเขาเจ้าให้
ซื้อเลยว่าซั่นซื้อก็ซื้อกันแล้ว หาเงินก็ได้ซั่น
แต่มะขามสุ่มนั่นเบิดแล้ว
โอ้ มะขามหวานแล้วว่ะ
อ่ามะขามหวานอีหลีบ่แม่นบ่
ซื้อไปฝากพ่อใหญ่ก็น่าขาดพระเขาบ่ได้เด้
นึ่งให้เรียบร้อยได้นี่
โอ
กินไว้หมด้ปีทั้งซีซาดเลย หาเชื้อราให้เรียบร้อย
ครับ มะขามหวาน
ค่ะ
บ่ต้องลุ้นว่ามันสิแม่งบ่แล้วแกะให้ล่ะ
โอ้ยกะแกะให้ตัวเนาะเจ้าใครเจ้าซื้ออยู่
เป็นเท่าใดนะก่อนนะอีแม่
หึ
ห้าสิบหกสิบเนาะเอา สิซื้อซอยอีแม่เราทางผุนนำ
ช่วยกัน ซื้อเม็ดหอมก็เศร้าบาท
เท่าใดก็นี่กล้วยนี่
อันนี้สามสิบบาทหนึ่งเก้า
บ่เอาหวีใหญ่ดอก
เอามาใส่ถุงนี่ก็ได้
เลือกเอาหวีหน่อยได้บ่เลือกหวีใหญ่ได้อย่ามันหนัก
เป็นตะหักดีตัวเลย
<laughs> เอาอีแม่
เอาเฮ้ยยายมากทอดเอา
เออคนที่ทอดเอา
ฝากเนี่ยฝากข้างหลังหันเนี่ย นี่แม่ฝากไว้เนี่ยข้างหลังหันละ ครับสิรถมาทางเก่านี่แหละ ครับ
เด้อมะขามหวานยังสองถุงแล้วบาทนี้เนาะ
แล้วหนึ่งมะขามหวานมาขาย กระเทียมมะพริกมะเขือ
กระเทียมแห้งจ้า
แน่ แม่นบ่ นั่นที่ล่ะ <laughs> ไผละลืม แม่ค้าลืม <laughs> ในถั่วผักครับช่วงนี้ผักมันบ่หลายปานใดบ่อีแม่
บ่
ผักเริ่มเบิดแล้วเด้บัดนี้ราคาก็สิเริ่ม
ยังแต่สะระแหน่นั่นแหละ
ขยับบัดเด้บัดนี้
แล้วผักกระดา
อืม ผักเหล่าสะระแหน่อันนี้ผักอีหยังผักอีตู่บ่นี่
ผักอีตูสิบบาท
ผักอีตู่สิบบาท
มะเขือเทศสิบบาท
เกลือเทศใหญ่ๆกระสอบละสิบ ป๊าดติโถ คักอีหลีเด้อเพิ่นขายทางนี้เด้อ ผักบุ้งเท่าใดงามๆ
สิบบาทเลยจ้า เอายังคะ
ถ้าสิเอาสองอันก็สิหลายเอาอันเดียวก็พอ
สามซาวค่ะ
อุ้ยมันหลายโพด
อันเดียวเนาะ
ครับ เป็นตาเป็นตาผัดแซ่บ ซื้อแล้วก็ฝากเด้อเอาไว้ข้างหลังหั่นล่ะ ลืมแล้วก็แล้วเด้อบาด <laughs> ช่วงนี้ผักก็สิบ่หลายคือจังช่วง
มันแดด
อืม มันแดดมันปลูกยากเนาะ หอยจูบหอยจูบหอยจูบบักหอยทางใดคือหลายแท้
หอยมันเล่าพ่วนครับ
หอยมันเราพวน หอยเขื่อนหอยเซ่
เขื่อนครับหอยเขื่อน
อุ้ยหลายดีครับเราขายหลายพร้อมเด้อ เศร้าบาท เดี๋ยวพารอเบิ่งก่อนจักหน่อย
เดี๋ยวจะเอาสียังให้ข่อยไม่แดงเหมือน
แม่เจ้าซื้อหยังมุกอีหยังนี่แม่
มุกหนู
มุกหนู
เอาด็อกเตอร์เอาด็อกเตอร์
โอ้เราซื้อมุกหนู กินบ่ทันได้ยามนี่
หนูน่ะไหนหนูป้าเนี่ย
ครับ อยากกินอยากกิน
ไปลาบ
เราได้หมดแดงได้หนูหน้าใหญ่ได้ปิ้งเขียด ได้ปลายังบุปลาสูตรบ่ทางคุณ ไม่ใหญ่ครับดูดูได้หาแนวมาขาย
เฮ็ดบักม่วงกับบักถั่วดิน
ปลาบูหน่อยในทั่วดิน ผักอันนี้กำลังออกหลายครับ เขาจะเอิ้นหยังผักหยังผักหนาม อันนี้มันนั่น
ก้อนเสื้อเห็ดขอนจ้า
อิหยังก็เออก้อนเสื้อ
ตัวนี้เป็นเห็ดนางรมนางฟ้าแล้วก็เห็ดฟางค่ะ
อู้ คือดีแท้ดอกก็มีใครอยากซื้อไปปลูกไว้กินเองก็มี
โทษค่ะ
ฮะ
จำหน่ายก้อนค่ะ
เพิ่นขายก้อนเท่าใดก็ครับสิบห้าบ่
อ่า ตัวนี้ก้อนยี่สิบค่ะ เห็ดขอนคือเอาไปลงเอาไปปลูกแบบว่าอันนี้ได้แล้วก็เอาลงขอนได้ตัวนี้จะปลูกเปิดได้เลยค่ะก้อนสิบห้าเจ็ดก้อนร้อย
อืม โอ้ อู้เข้าท่าเลยพี่น้อง
มีว่างขายด้วยค่ะขายทั้งห่างน้ำค่ะ
ครับ
เนี่ยพี่กำงา นี่อยู่บ่
อันผู้ติดจักจั่นก็มีผู้เดียวนี่แหละผู้เราดูก็มัวนั่น แล้วไปหาติดน้ำปลาน้ำดง ดงบักอีบ้านเฮา ดงอิหยังบุทางนี้ปู๊ดติโต ห้องเป็นห้อง บ่ทันได้สูนมันนี่พี่น้องมันห้องเอง ตัวผู้ครับตัวผู้เพราะว่ามันสิห้องตัวเมียมันสิบ่ค่อยห้องปานใด
เจ็ดสองร้อย
อืม ปกติเราขายไก่บ้านพร้อมขายไก่บ้านขายจักจั่นนั่นนะ โอ้ติโท
สองร้อยเลย สิบบาทครับ
งามอยู่บ่ไข่มดแดงมื้อนี้ งามอยู่ เท่าก็งามไข่มดแดง แมงกีซอน
สามกองหาสิบ
กองเท่าใดกันนี่
ห้าสิบ
กองละห้าสิบ
แปดสิบสี่สิบ
สามบาทก็มี
มีชาวบ้าน
ถือนะครับร้อยละห้าบาทสิบบาทครับ
สามบาทก็มีไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยบ่แม่นน้อยเด้อนี่ใหญ่เด้อนี่
บ่ยาวรับประกัน ตายแล้วมาด่าข่อยนี่
โอ้ยงามๆ
มันตาย
ถือนะครับร้อยละห้าบาทสิบบาทครับผม ร้อยละห้าบาทสิบบาทครับเพื่อน
ยังหน่วยละห้าบาทนี่
ถือครับพี่
บักอื้อ หน่วยละห้าหน่วยละสิบครับปาติโถหน่วยละห้าบาทบักอื้อแหม
แม่นครับ
ปีนี้มันคือถูกแต่ราคามัน คือตั้งขายถูก
อยู่สวนครับมันเลยถือ
โอ้ ปาติโถ หน่วยละห้าบาทแล้ววะ อีแม่คอยได้ยังมาขาย แมงกีซอนเทา เห็ดบด กระปุกยังแดงๆเจ้าบองบ่นี่
เจ้าบาบักม่วงเอาบักม่วง
บักม่วงแล้ววะ บักม่วง อีแม่ เท่าไหร่ก็หัน
หวานถึงสามสิบบาท
โอ้สามสิบบาท พายเซ
อ่าละสิบละสิบ
อันละสิบละสิบ เฮ้อเฮ้อไปล่ะ กำลังสิถามว่ามันบินได้บ่ไปล่ะพุ่น บินได้
ถุงละเท่าไหร่เดี๋ยวนี้จักตัน โอ้ยตัวละบาท เอาสิบบาทเก้าบาทก็ได้นับให้
เริ่มต้นเริ่มต้นห้าบาทสิบบาทแต่ไปไปอีกแล้วฮัน
อยากกินเลยล่ะ
แมวมีปีกเนาะ
เงือเนี่ยมันมีปีกมันก็บินแล้ว
เอามาใหญ่ตัวเมียสำเนียงตัวบักใหญ่ยังเอามาข่อยสิแถมเล่า
น่ะ มันอยากไปอะไรเราสิเทียมล่ะ
แถม
สองถุงอยู่
ผมยังงงอยู่ว่าเบิ่งจังได๋ตัวผู้ตัวแม่
จับ
แม่นี่ตัวแม่นี่
เมื่อนั้นยายแล้วเว้าหยอกแล้วว่ามันมีหอแล้ววะ
โอ้มันบ่
โอ้นี่ตัวนี้มันบ่มีอันขาว
มันบ่เป็นปีก
นี่ปู
ๆโอ้ จักแล้ว ตัวผู้ได้แล้วมันห้องอีพ่อมันอยู่บ่
เออเออ
ไปอีกแล้ว
ไปแล้วก็ยามัน
ห่วยบ่ได้หายากเขาจักจั่นมาจับเอาอยู่นำตลาดก็แล้วตัว
ตัวผู้นี่เหรอนะ
ผู้ใดอยากซื้อไปปล่อยครับซื้อไปโหลดเด้อนี่บินนี่ดิ ไปเลย
ทำบุญ
ปวดโผ ห้าบาทสิบบาทแล้วก็ขาย
บาทหนึ่งก็ขายซื้อไปให้ร้านเด็ก
ไป <laughs> วันหนึ่งก็ขายซื้อไปให้ล้านเหรียญแล้ววะ
เคยกินกินที่แซ่บๆมันสิแซ่บ
อืม บางอย่างครับเพิ่นขายหลายหลาย บรรยากาศตลาดบ้านเฮายามมื้อเช้าครับ สีสันยามเช้า ไข่มดดงไข่มดแดง เกนคูนบักอื้อน้อยบักอื้อใหญ่มีเบิดซุแนวหั่นล่ะ
จ้า ซื้อหน่อยซื้อยายของละเก้าบาทเมื่อละเก้า
เรามาขายไข่มดแดง เท่าใดก็นี่
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท บ้านเฮาคันสิเป็นโลก็สิบ่แม่นโลดอกขายเป็นยุบ
โลละพัน
โลละพันพุ่นน่ะเออ
แถม
มันแซ่บแนวแถมตัวนี่
เห็ดเฟืองผู้เฒ่าดูปลูกเห็ดเฟืองมาขาย มาตลาดก็มาตัดตีนขายพร้อม
มาตัดตีนขายพร้อมขายทั้ง
เอาให้ลูกได้แม่
ขายมันตีนพร้อมนี่บ้านไหนแถมแถม
นี่เราสิแถมอีกแล้วบัดนี้
เอ้า
อย่าแถมหลายมันหนักขอบคุณครับ
จ้า
เห็ดเฟือง
ร้อยเดียวจ้า
เห็ดเฟืองโลละร้อย ห้าสิบบาทก็โอ้ยได้บักหลายเลยพี่น้อง คุยกับเบาสัญญาหันว่าเราอยู่แถวนี่แล้วว่าซั่น ใส่นอเอานี่ บ่เห็นกันดอก บ่ทันได้เบิดตัวบักขามนี่
มาจากบ้านนี่
จ่ายเงินละเนาะ
เออจ่ายแล้ว จ่ายอีกก็เนี่ย
<laughs> ใช่ก็ได้แล้ววะถึงรางวัลที่หนึ่งสิมาเหมาเบิดหนึ่งหมดนี่
โอ้ยถือ
<laughs> วันที่สองก็ได้เอา
เถิด
ซื้อไว้อยู่ใบหนึ่ง
ที่สองก็ซื้อได้
<laughs> นั่น
ใหญ่ๆโต
คันเพิ่นเอื้อนจังสิคือพ่อจังอีหยังอีกบุบะ พูดเบาสัญญาเรา กลมๆเงยๆอยู่ทาง
แมว ฝากพักกันยา
ยางก็ได้
ปลากี้เดือดบ่ปลาสูตรปลากี้เดือดปลาสูตร
โอ้นี่ได้เห็นเพิ่นอีหลีแล้ว
สวัสดีครับผม
จ้าเที่ยวเบิ่งอยู่เรื่อย
มาเลาะมาเลาะเอาของยานเพื่อนให้ซื้อไว้แล้วบ่เอา
โอ้ ไป
ได้ยังมากินครับ
บ่ทันได้จ้ะเฮาก็มา
โอ้ฮักก็มา
จ้า
ครับผม มาเลาะหาแนวซื้อไว้ก็ยังว่าเขาเจ้าสิให้ ซื้อไว้แล้วบ่เอาเงินก็บ่จ่าย ไอ้เอามาสิถือซอยอีแม่
โอ้ ยขอบคุณมาก
ตัวนั้นคอยเอาเนี่ยเอาจะให้เราไป
ๆบ่แล้วอยู่
จะจะให้เราไปตัวนั้น
เออนี่เจ้าก็เอาสามถุงนี่
เอา ทุงเท่าใดบุ
สามบาท
สามบาท
เออ
คือให้ลายเถอะ
ให้หลายโลด
ไพ่สิ
โอ้บ่ว่าเลย
ไอ้ละเมาแล้วทั้งนั้น
บอกคือไปหาเขาเจ้าน้ำ
ซื้อไปฝากเนาะ ผู้เฒ่ากินกับข้าวยังว่าเพิ่นมักหลาย
บ่มีน้อยไม่ใหญ่เนาะ
ครับ
มันมีเลยเหรอ
มีบ่เงินทอนเอาเท่านั้นละ
บอกเออขอบคุณมากมาก
จักปีแล้วอีแม่
แปดสิบห้าปีแล้ว
แปดสิบห้าปีเฮ็ดจังได๋คือแข็งแรง
อืม แข็งแห้ง
โอ้ย
นะ
แปดสิบห้าปีแล้ววะ
เขาว่าอยากอ่อนเขาอยากแข็ง
บรรยากาศยามมื้อเช้าตลาดบ้านหนองผือครับเพิ่นมาซุมื้อ เช้าวันพุธลงอยู่นี่ พ้อกันอยู่นี่พาเม็ดพางาม นี่วัดสุเนียว อิหยังก็ขาวๆมุ่งบ่หั่น โอ้ผ้าห่อกองขาวมุ่งว่าซั่น เออ มีวัดสุเนียว มื้อนี้จักจั่นครับแต่ว่าผมบ่เห็นมันกินโน่นเด้แต่ว่าจักจั่นนี่หลายหลายครับเขาเจ้ากำลังหุ่มซื้อหลายๆเนี่ยบ่แม่นแนวอื่นเนี่ยหั่น หุ่มซื้อหุ่มเลือกจักจั่นซั่นเด้อ เทิงขายเทิงบินแม่ค้าก็ได้ พุ่นน่ะ มาซ่อนเขาเจ้าซื้อจักจั่น บ้านเฮามันคือบ่มี ซื้อจักจั่นวันนี้ก็ได้
บ่ครับมาเบิ่งเพิ่นครับ
อ่อนซ่อนเนาะเขาเจ้าได้หลาย
เงินได้จักโตป่ะ
ร้อยเงินร้อยตัวตัวละบาทเนาะ ตัวละบาท ช่วงบางนึงเนี่ยมัน ร้อยตัวต่อแปดสิบบาท มื้อนี้มันขึ้นแหละ เราขายสิเบิดแล้วเด้
เออพูดก่อนน่ะร้อยละแปด
แล้ว แล้วแต่ยามแล้วเราว่ะ
ข่อยซื้ออยู่นี่นี่
คนละเจ้าคนละเจ้า
โอ้นี่นี่อยู่ข้างกันนี่นี่
ไปหาเจ้า
ตัวไข่กับตัวบ่ไข่
จักรจันทร์จ้า
จักจั่นจ้าแล้ววะ เขาเจ้าว่า ตัวผู้คือตัวแม่ก็คือมันขันเลื่อมอยู่เรื่อยเด้ผมน่ะตัวผู้เด้เนาะ
ตัวผู้
เออตัวผู้มันขัน
ตัวแม่มันสิกลแหลมแหลม
ตัวแม่มันสิไข่ตัวผู้มันสิขัน
จักรจันทร์นะจ้า ตัวหนึ่งผู้ตัวหนึ่งแม่นี่
บาทหนึ่งแล้วก็ขาย
<laughs> ตัวละบาทดิ
เอาแล้วว่าว่าก็บาทหนึ่งก็ขายซื้อไปให้ร้านเหรียญเพิ่นว่า <laughs>
เออตัวละบาทห้าร้อยละแปดสิบ
ตัวละบาทก็ขายขนาดให้มันบินไปแล้วก็ยังให้มันบินไปพุ่น
คุณไปละบาทหนึ่งเว้ย
นั่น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  ไปแล้ว
ไปแล้วจ้า
แม่ มันบ่ได้ไปตัวเดียวมันไปเบิดละหัน อุ้ยพี่น้องเอ๋ย มันก็เบิดทันแล้วขายน้ำปล่อยน้ำ <laughs> มากันว่าของปลากันว่าแนวกินบ้านเฮาห่มสุหลานครับอันนี้ก็กำลังห่มซื้อจักจั่น ตัวละบาทครับบางหม่องก็ตัวละบาทบางหม่องก็สิเป็น เออราคาบ่เท่ากันล่ะพี่น้องถามเอา มาแต่ละหม่องแต่ละบอนบ่คือกันครับขึ้นอยู่กับการหายากหาง่าย โอ้ย ห้องทั่วตลาดอยู่บาท ขี้เหล็กอิหยังแหน่บุเราขายแกงหน่อไม้
แกงใหม่แกงหอยแกงหวาย
สิบบาทบ่หันขี้เหล็กหัน
สิบบาท
เก้าบาทจ้า
พวกมีจกเงินซื้อซ่าวซะแล้ววะ
เจ้าสิซื้อเศร้าบอกเขาจะขายเศร้านะ
ซื้อเสีย <laughs> เอาซ้ำหมูซะ <laughs>
กันซื้อเศร้าก็จะขายเศร้าคือกัน
อันนี้ผักเมกบ่เนี่ย
แม่
ผักเมกผักเมกบ่แม่นผักติ๋วเด้อ
เอาขี้เล็กแม่นบ่เอาถุงหนึ่ง
ครับเอาถุงหนึ่งอีแม่ กินผู้เดียวกินบ่ได้หลายปานนั้น ขี้เหล็กแซ่บ อันนี้หนังเอาไปใส่อันแกงขี้เหล็กเพิ่นขายถุงเท่าใดก่อนเนี่ย ฮะ สี่สิบบาท หนังเอาไปต้มเอาไปใส่ ไอ้แกงขี้เหล็ก
เอาเด้อครับเด้อ
แนวแซ่บแนวแซ่บ
เออนี่ละ
อันนี้เขาเอื้อนหยัง
อันนี้ขนมโดนัทครับผม
โดนัท ขนมฝรั่ง
แม่น
อันนี้เขาพอดีเขาโพด <laughs> อาหารบ้านเฮาครับกำลังออกหลาย อันนี้เขาเอื้อนปลาอะไร
ปลาสร้อยปลากุ้มค่ะ
ปลาสอยปลากุ้มไปเฮ็ดหยังกินคือปลานี่ฮะ
เอาไปลาบเฮ็ดปลาส้มก็แซ่บเดะ
บ่ลาบก็แซ่บติ
แม่น
ลาบปลากุ้ม
เบิดแล้ววังหัน
นี่
เพิ่นขายจังใด
แป๊บเดียว
อันนี้โลห้าสิบ อันนี้โลสี่สิบสามโลร้อย
พ่อใหญ่เฒ่าแล้วมาแต่ไสแล้วหอยของน้องตัวนี้แล้วอะ
โอ้ซื้อไปลาบครับ
แม่นค่ะ
ผมมาแล้วจัดแล้วคันมาลาบมาให้กิน <laughs> โอ้ปลากุ้มปลาหยังปลาน้ำเขื่อนบ่เขาจะเอิ้น
ปลาซี่จ้ะ
ปลาน้ำซี
แม่น
อุบลบ้านเฮาครับบ่อึดแต่แนวกิน
นี่บ่แบม จักสิเอาหยังเนาะเนี่ยกินก็ได้
หวายแล้วก็มี
นี่
หวายไปแกงใส่เห็ด อันนี้สูตรแกงนี่
ถุงละร้อยจ้า
พร้อมแกงในสูตรนี่เท่าใดเนาะนี่แม่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทพร้อมแกงโอ้ติโถ
จ้า
กินเป็นอยู่บ่ต้นนั่นบักอันนั้นหั่นน่ะ
ซื้อซื้อ <laughs> กินบ่เป็นเดี๋ยวมาฝากแม่ยายเฒ่านี่
บ่
เสียงจักจั่นขันไปนำทาง
สิบบาทจ้าแม่สิบบาทสิบบาท
มีแต่แนวละสิบละสิบ
มัดละสิบมัดละสิบ
เอาบักขามมีแม่ จะไปใส่ต้มป่า ยุ่มเท่าไรละหันบักขามน่ะ
สิบ
สิบบาทเท่านั้น
สิบบาท
โอ้ พากันขายหลายแท้
สามมัดเก้า
บ่เอาหลายปานนั้น
มากอันนี้บ่เอาบ่
อัน
เอาแต่บักขามนี่บ่
กำลัง เอาแต่บักขามซะก่อนหาแนวก่อน
บักม่วงคือบ่กิน
เอาบักม่วงใส่สั่น บักม่วงใส่เห็นพ่อสาวจังบ่ได้ทอน ค่าขึ้นแล้ว ขายสิบบาทนี่แม่ขออย่าเอาอันใหญ่มันหนัก <laughs> พอแล้วอย่าแถมลูกเด้อเอาไปขาย พอแล้ว
มากอันนี้บ่เอาไปซอยแม่มากละสิบเอาขอบคุณค่ะ
หมากฮุ้ง บ่ได้ตำตี
สิบเบิดนี่
นี่จะแนวละสิบละสิบละสิบบาทนี่โอ้ย
ซอยแน่
มันหยังล่ะนี่
อันนี้เก้าบาทอันนั้นแกใน
เอา สุกก็ซื้อมาแล้วล่ะซื้ออีก
เออสิมีทอดฮะ
เอาละเด้อบาทนี่
เอาย่ายย่ายทอดแน่นั่นแรกแน่นั่น
เอ็มมาญาจังแม่นลืมหยังเนี่ยเด้อพี่น้องในตลาด เวลาสุพูดนาคนจังว่ากัน <laughs> บรรยากาศยามมื้อเช้าครับตลาดบ้านเฮาตลาดบ้านหนองผือครับอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีย่างเข้ามาก็สิเห็นนี่ล่ะผู้สาวบ้านเฮานี่ล่ะอีแม่บ้านเฮานี่ล่ะ
อ่าเขือเทศเขือเทศเขือเทศก็ ตัวนี้ก็แมนแมนบ้านเฮา
พอได้ ให้ลูกให้หลานไปโรงร่ำโรงเรียน ปิดเทอมแล้วบ่หลานก็ได้
เอาแม่
เขาเจ้าปิดเทอมมาแล้วยามนี้
ยังยังกำลังสอบ
ลูกบ่ได้ตำ
เล็กน้อยกำลังสอบ
<laughs> มันสิหนักไปเรื่อยที่บาท
แบบว่าสิบกับตัวนี้
สิบบาทแล้ววะโอ้ยปวดโพ หาบ่ถือซอยก่อน